สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาตอบคำถาม เป็นคำถามที่พบบ่อยเรื่องเลซิตินค่ะ เพราะว่าเลซิตินเป็นอาหารเสริมที่ขายดีที่สุดณเวลานี้ ทุกคนควรทานเลซิตินค่ะคำถามแรกนะคะเขาถามว่าเปลือกแคปซูลของเลซิตินทำมาจากอะไรค่ะคำตอบก็คือทำมาจากเจลาตินซึ่งสกัดจากกระดูกและชั้นไขมันใต้ผิวหนังของวัวนั่นเอง ซึ่งเป็นที่นิยมอย่างแพร่หลายและผ่านการรับรองจากอย.นะคะ ว่ามีมาตรฐานและมีความปลอดภัยค่ะ สามารถรับประทานได้โดยไม่ก่อให้เกิดอันตรายใดๆนะคะ คำตอบได้รับทราบกันไปแล้วนะคะ และมีคำถามที่2ตามมาก็คือผู้ที่แพ้ถั่วเหลืองสามารถรับประทานได้หรือไม่คำตอบนะคะกำลังจะบอกว่าเนื่องจากเลซิตินของกิฟฟารีนสกัดเฉพาะเลซิตินออกมาจากถั่วเหลืองจึงมีโปรตีนอื่นๆ ซึ่งอาจก่อให้เกิดการแพ้ได้น้อยมากน้อยมากนะคะ เช่นเดียวกันสารในกลุ่มไอโซฟลาโว หรือสารคล้ายฮอร์โมนเอสโตรเจนจากถั่วเหลือง ทั้งนี้ในผู้ที่มีความกังวล หากลองทานแล้วมีอาการแพ้เช่นอาการบวมผื่น เป็นผื่นนะคะ หายใจไม่ออกให้หยุดทาน หรือผู้ที่มีไวต่อสารที่ก่อให้เกิดอาการแพ้มากๆ หรือแพ้รุนแรงแนะนำให้หลีกเลี่ยงนะคะ เพราะฉะนั้นอาการแพ้มีน้อยมากค่ะ สบายใจได้นะคะคำถามที่3ก็คือถามว่าเลซิตินของกิฟฟารีน นำเข้าจากประเทศอะไร สารสกัดนะคะนำเข้าจากประเทศอะไรคำตอบเลซิตินพบมากในถั่วเหลือง ถั่วลิสงไข่ และตับแต่จะพบมากในถั่วเหลืองนำเข้าจากอเมริกานะคะ สารสกัดจากถั่วเหลืองของเรานำเข้าจากอเมริกานั่นเองค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นก็ได้ทราบคำถาม ถามและตอบไป อย่างครบถ้วนแล้ว เพราะฉะนั้นทุกคนควรทานค่ะนะคะ ไขมัน ในตับหัวใจ สมองได้ด้วย ของแถมผิวพรรณสวยค่ะนะคะ วันนี้ก็จบคลิปไว้เพียงเท่านี้ ท่านใดมีคำถามก็สอบถามมาได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ